Come on man
Yeah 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 yeah
ขอเสียงให้ ขอเสียงให้อ้นหน่อยครับผม
พี่กันครับ
ครับ
ผมชอบเพลงเมื่อกี้มากเลยอะพี่
จริงเหรอ
จริง
เอาโทรศัพท์มา
อยู่ข้างในอยู่ข้างในเดี๋ยวกดโหลดเลย
โอเค
ดอกจันอะไรพี่บอก
หนึ่งสองสาม
ครับอะไรต่อครับ
สองสามหนึ่งศูนย์ครับผมแล้วกดโทรออกหรือว่าที่ไอ
เออ กดยังครับกดหรือยังครับกดหรือยังฮะ
ไอจูนก็ได้ไอจูน
อ๋อกดโอ้โหสุดยอดมากครับข้างหลังครับเพราะมากๆครับพี่กัน
ครับผมคุยไปก่อนคุยไปก่อน
ถ้าเกิดผมเอาเพลงนี้ไปร้องเนี่ยไม่เพราะเท่าพี่กันนะครับนี่พูดเลยนะฮะช่วยผมพูดหน่อยดิพี่ <laughs> จริงๆก็แบบคือก็ก็ได้เห็นนะครับชื่อเพลงว่าอะไรนะพี่กาลเวลาป่ะ
กาลเวลาครับ
อ๋อครับนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้น
ครับ
อ้นต้องการอะไรจากพี่
ไม่คืออยากรู้ไงว่าชื่อเพลงพี่ว่าอะไร
ชื่อเพลงกาลเวลามีเพลงใหม่ไหมยังไม่มี
ครับ เฮ้ย เดี๋ยวดูแล้วกัน
ของอ้นนะครับถ้าเกิดว่าอยากดาวน์โหลดเพลงใหม่ก็กดดอกจันแล้วก็ลบทิ้งไปก่อน
ยัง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 เดี๋ยวถ้ามีมาโหลดด้วยนะได้ไหมโอเคนะโอเคนะเออ
ครับผม ฮะ
พี่กันพี่กัน
แข่งแข่งน้องจะทำหน้าเสียจริงจังอะไรเนี่ย นะครับผมเอาล่ะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆไม่ค่อยได้ออกงานด้วยกันนะ
เล่นมุกไหม ก็ก็พี่ไม่ค่อยอยากออกกับผมอ่ะ
อะไรนะ
ไม่
ล้อเล่นล้อเล่นพูดอะไรนะ
คือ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 งานงานไม่ค่อยตรงกันครับคราวนี้เขาไปอีกสายหนึ่งผมผมก็ไปอีกสายหนึ่งครับผม
อ๋อ ครับแล้วแต่
ครับ
เอา วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกงานกับน้องน้องชื่ออะไรนะ โอ้ เป็นไงพอแกล้งกลับบ้างเป็นไงโถ่เอ้ย น้องอ้นน้องอ้น
ชื่ออ้นครับผม
ชื่ออ้นนะครับผม
นะอ้นครับ
นะฮะ
ช่วงนี้โอเคนะพี่หัวใจอะโอเคนะ
โอเคโอเค
โอเคนะครับ แต่ถึงแม้ถึงแม้ พี่ชายจะไปแล้วแล้วก็ยังมีน้องชายอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรกับอะไรกับพี่ชายก็เกินเนี่ยฮะ
แต่ยังมีน้องชายที่น่ารักคนนี้อยู่นะครับผม มีอะไรปรึกษาน้องคนนี้ได้นะครับถึงแม้อาจจะพูดไม่รู้เรื่องไปหน่อยนะ
ครับ เดี๋ยวไม่หน่อยครับเยอะเลยนะครับช่วงนี้ทุกคนต้องการความอบอุ่นนะครับผมใครที่รับสมัครแบบอยากขึ้นมากอดนภัสขึ้นได้เลยครับ
ครับ เฮ้ย เช็ดเหงื่อก่อนไหม
ร้องเพลงดีกว่า ผมไม่อยากคุยกับน้องละ ผมรู้สึกว่ายิ่งคุยกับน้องอ้น
ครับ
ยิ่งออกทะเลครับ
ครับเข้าเมืองเหรอเข้าในเมืองเมืองดีกว่านะ
พี่ให้อ้นส่งเข้าเพลงเลย
ครับเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงที่ สนุกมากๆเลยนะครับพร้อมหรือยังครับ เสียงไม่ได้ยินเลยขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว มาเลยครับ ไปไหนล่ะ
เอาส่งส่งเข้าเพลงดิ
ส่งแล้ว
เอา
เออ
เอาเพลงแล้วมาแล้ว
ไม่อยู่ในข้างหลังเนี่ย ครับ เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ยิ่งทำให้ฉันคิ หวังที่จะผิดหวังแค่เธอขนาดไหน รักเธอ มากมายเท่าไร เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องวอนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดกว่าเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบวอนเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าดูเธอยัง
ปรบมือตามหน่อยแล้ว ยังห่วงใยและท่าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป
ฉันไป
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
เสียงอยู่ไหน
สุดยอดมาก เฮ้ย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 โดดกันมาดีกว่า
ฝั่งนี้ดีกว่าเออสวัสดีครับ
ฉันจะไปอ่ะ แต่ไม่ได้ตั้งใจ เธอจะรู้ใช่ไหมว่าเธอมีความหมายกับฉันขนาดไหน ขอได้ไหม ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบวอนเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยและท่าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป
อย่าจากฉันไป
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย โอ้ยถ้าหากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันใจน้อยคอยเรื่อยไป แต่หากว่าฉันยังดีไม่พอก็จะขอทำดีให้เธอได้เข้าใจ ให้เข้าใจโปรดอย่าทำร้ายกันเลย
เสียงอยู่ไหนอย่าเพิ่งหลับเลยเว้ย
ยอดมากวัยรุ่นทุกคน
ขอดูมือหน่อยได้ไหมอุบลราชธานีสูงๆเลย ถ้ายกมือขอให้รวยขอให้สวยนะครับ สวยมากครับ
เอาละครับผม ท่อนสำคัญ อ้อนวอนพร้อมๆกัน ฉันกำลังขอร้อง ทิ้งตัวลงคุก
กอดขาเธอเอาไว้ ตอนเธอก็จะไป
มันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคน
มันหมดใจ
แต่ถ้าดูเธอยังรักยังห่วงใยและท่าดีของเรายังพอมีความ ไม้ได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันกำลังขอร้องก่อนว่าที่อยากไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนจะหมดใจแต่ถ้าหัวใจยังรักยังห่วงใยและท่าทีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ขอเสียงให้อ้นด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ดื่มน้ำครับพี่กันครับ
พี่ดื่มแล้วครับผม
ให้กินอีกครับ รู้สึกว่าวันนี้พี่กันจะเหงื่อเยอะไปหน่อยนะใครอยากเช็ดเหงื่อให้พี่กันบ้างครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เช็ดให้ สนุกไหมครับ เออลองตอบอย่างอื่นดี ตอบอย่างอื่นไม่ได้ พูดพูดเป็นเพื่อนหน่อยดิพี่ อย่าปล่อยให้ผมเหงาอยู่คนเดียวสิครับ
พี่อยากพี่อยากรู้ว่าเราจะคุยอะไรกับแฟนๆบ้าง อยากให้ทักทายแฟนไงเพราะว่าเพิ่งขึ้นมา
อ๋อ อ๋อครับก็
อ่ะอ่ะรู้ ไหนใครเชียร์อ้นตอนประกวดบ้าง อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ก็เชียร์พี่ก็เชียร์
จริงเหรอ
อยู่ข้างเวทีไง
เออใช่ใช่ใช่ที่ที่พี่บอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเดอะสตาร์นะครับ
ทีมเชียร์ ใช่ บ้านเดอะสตาร์
ครับผม
นะครับผมก็ดีใจที่ได้ที่ไม่ได้ที่หนึ่งนะครับผมก็
เฮ้ย โอ้โห
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
คือคือที่หนึ่งที่สองมันไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับคือเราได้มาอยู่ในครอบครัวเดียวกันเราก็มีความสุขแล้วกว่าจะเข้ามาได้พี่ผมมาตั้งหลายปี
ใช่ครับ ปะโถ
รอใช่ไหม รอใช่ไหม
รอรอเลย
รอป่ะโทษ
มากี่ปี
เกือบสี่ครับสี่สี่
มาทำอะไรครับ
มาทำพี่มากี่ปีอ่ะ
อ๋อ พี่มาสองปี
โอ้แสดงว่าพี่เก่งนะเก่งเก่งผม แต่แต่คือเราทั้งสองคนมีความฝันเหมือนกันนะครับ
เอาละ ใช่
อืมนะสอนสิครับ
ครับ พี่พี่ว่าพี่พักก่อนดีกว่า
อ๋อได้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 
แก่แล้วอายุเยอะแล้วก็ เดี๋ยวลงไปกินน้ำก่อน
ยัง ยังไม่เยอะเท่าคนนั้น
เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอา แฟนคลับแฟนคลับเข้ามาเยอะ
อ๋อครับครับครับขอโทษครับขอโทษครับ
เอาละถ้างั้นผมขอยกเวทีนี้ให้กับน้องชายสุดหล่อของผมนะครับผมเดอะสตาร์คนที่
ครับ
คนที่เก้าที่ไม่ได้มาที่ไม่ได้มา
ไม่ใช่ลองลอง ไม่ได้มาไม่ได้มา
แต่ว่าวันนี้เพื่อนของเขามาและเขาเป็นเดอะสตาร์ดวงใจผมและผมเชื่อว่าเป็นเดอะสตาร์ดวงใจทุกคนใช่ไหมฮะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้นครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับสบายดีกันไหมครับตอนนี้